เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ล้างเช็คระบบใหม่นะครับ เปลี่ยนบูชเป็นลูกปืนนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกสองแผ่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ นะครับ ไม่มีขยับเลยนะ ตีกลับ นะครับ ตอนแรกมาขยับก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยนะครับ อันนี้มันจะ แน่นๆนะครับ คลิกเสียงก็ปกติ เบรก ก็ปิดได้เลยครับ หมุนไม่ไปแน่นอนนะครับ ลองไปเล่นดูครับ หน้ารอกก็ปกตินะครับ นะครับ เรียบร้อยครับ